นั่งไงใส่หมวกกันน็อกอยู่ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามบรรยากาศนะคะการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงทองภายใน ห้างทองเยาวราชนะคะใน โลตัสลาด โลตัสวังหินนะคะ ซึ่งขณะนี้ค่ะในส่วนของผู้ต้องหานะคะคือนายชัยมงคลใจอุปถัมภ์ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้นะคะอยู่ในรถ กระบะคันนี้นะคะซึ่งมีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุค่ะ ขึ้นท้ายรถกระบะมาด้วยนะคะก็จะนำมาใช้ในการทำแผนนะคะ ตอนนี้ในส่วนของผู้ต้องหายังอยู่ที่ แคปเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังจะเปิดให้ผู้ต้องหานั้น ออกมาแล้วนะคะ
แหวกหน่อยครับแหวกหน่อยครับแหวกหน่อยครับ
ค่ะซึ่งในส่วนของผู้ต้องหานี่นะคะก็ได้สวมหมวกกันน็อกนะคะ ที่จะเข้าไปทำแผนภายใน ร้านทองนะคะ
ระวังด้วยนะครับ
เข้าไปเลยค่ะเข้าไป เชือกออกเลยเสียบให้หน่อยเสียบให้หน่อยเสียบให้หน่อย ดึงเชือกออกเลย ใช่ดึงออกเลย
กำลังกำลังขาดแล้ว
ไอ้อะไรไม้ตกมึงอ่ะ
แม่แม่อย่าเบียด
ไอ้น้ำเข้ามา
อย่าชนอย่าอย่าอย่า
น้ำเข้าไป
อย่าชนนักข่าวค่ะ
ให้ทางคนท้องหน่อยครับ
ใจเย็น กูไล่อยู่
มีคนท้อง
ชิวท้องเหรอลูก ค่ะตอนนี้นะคะในส่วนของเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้คุมตัวนะคะผู้ต้องหาไปชี้จุดบริเวณหน้าร้านทองนะคะซึ่งเป็นจุดที่เข้าไป ก่อเหตุนะคะหลังจากที่ในวันนั้นที่เราเห็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะว่าคนร้ายเนี่ยพอมาถึงบริเวณหน้าร้านทองนะคะก็ใช้อาวุธปืนนะคะ ข่มขู่เจ้าหน้าที่พนักงานขายนะคะก่อนที่จะกระโดดข้ามนะคะตู้กระจกเข้าไปด้านในค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปกวาดทองตามภาพที่เราเห็นนะคะ ค่ะซึ่งในส่วนของการทำแผนวันนี้นะคะก็มีประชาชนที่มาใช้บริการที่ห้างโลตัสแห่งนี้นะคะก็มาดูเหตุการณ์ค่ะรวมถึงสื่อมวลชนจำนวนมากนะคะที่มารอทำแผนกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะตามกำหนดการซึ่งจากบริเวณจุดนี้นะคะที่ผู้ต้องหานะคะได้ ฉกทองจากร้านนี้ไปนะคะชิงทรัพย์จาก ทองจากร้านนี้ไปก่อนที่จะวิ่งออกมาด้านนอกนะคะด้านนอกห้างเพื่อที่จะไปเอารถมอเตอร์ไซค์อะค่ะที่จอดอยู่หลังห้างแล้วก็ขับหลบหนีไปนะคะ ค่ะก็ใช้วิธีการมุดไปใต้นี้แทนนะคะแทนการกระโดดในวันนั้นนะคะ
ให้นักข่าวหน่อยจ้า ให้นักข่าวเข้าไปหน่อยจ้า เจ็บเจ็บ
ค่ะก็ไปชี้นะคะยังแผง ทองที่ได้หยิบไปนะคะ เข้าเลยเข้าเลยค่ะ
ไม่ใช่นักข่าวออกนอกก่อนนะลุง
ข้างนอก ไม่เป็นไร ค่ะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณ ห้าง โลตัสวังหินนะคะที่ มีการทำแผนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูจุดที่คนร้ายนะคะพอออกมาจากบริเวณประตูนี้แล้วนะคะเขาก็วิ่งไปบริเวณด้านข้างนะคะด้านข้างของตัวห้างเนี่ยนะคะที่จะ จอดรถ จักรยานยนต์นะคะไว้ที่บริเวณหลังห้างคือภาพที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะที่เขาวิ่งไปบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นนะคะว่าวิ่งตามแนวไปค่ะแล้วก็จอดรถไว้บริเวณหลังห้างนะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็จะ ไปทำแผนบริเวณด้านหลังห้างนะคะซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายนั้นจอดรถจักรยานยนต์ไว้นะคะตอนนี้ก็มีการนำรถจักรยานยนต์ไปเตรียมไว้บริเวณนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งในส่วนของการทำแผนวันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะหลังจากทำแผนแล้วเสร็จค่ะก็จะได้มีการคุมตัวผู้ต้องหานะคะไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะคะ วันนี้มาแค่คนเดียวนะคะคือนายชัยมงคลใจอุปถัมภ์ค่ะแต่ว่าในส่วนของแฟนสาวนายชัยมงคลนั้นไม่ได้มาด้วยนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคดีชิงทองที่ห้างโลตัสวังหินนะคะเกิดเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนแล้วก็จับได้เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขอตัดไลฟ์ เฟซบุ๊ก ก่อนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ